สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ ครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งที่หกนะครับสำหรับรายการใหม่นะครับ คนรักพระสมเด็จนะครับ กับทางร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ยินดีให้บริการสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เบอร์โทรเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ติดต่อนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ พี่นะ เป็นพระสมเด็จบ้านๆนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ เนื้อหาแตกต่างกันไปนะครับ ใครชอบสไตล์ไหนนะครับ ก็สามารถปิดได้เลยนะครับ นะครับ วันนี้นะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ องค์เดียว แปดร้อย นะครับพี่นะครับ สามองค์ สองพัน นะครับ หนึ่งองค์ แปดร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมองค์หนึ่ง องค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ได้ชมเนื้อหาเก่าๆกันชัดๆนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆัง องค์นี้มีลงรักมาเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ มีลงรักเก่ามาเล็กน้อยนะครับ องค์นี้เนื้อหาเก่านะครับ น่าเก็บมากเลยนะครับ องค์นี้ครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นมวลสารหลักของวัดระฆังนะครับ มีเม็ดสีดำสีแดงนะครับ นี่ครับ ดูครับ มวลสารเก่าๆเลยครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ พระสมเด็จนะครับ เดี๋ยวรับชมกันไปช้าๆเลยนะครับ นี่ครับ รับชมกันไปช้าๆนะครับ ใครชอบสไตล์พระองค์ไหนนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆประมาณนี้เลยครับ สมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับ บ้านๆเลยครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ บูชานะครับ อาราธนาได้เลยนะครับ พี่นะ พระสมเด็จนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อมาแล้วนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆ มีมวลสารนะครับ ผมดูครับ นี่ครับ ดูครับ มีมวลสารนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นแยะๆแบบนี้ครับ สวยงามมากเลยครับ เนี่ยเป็นมวลสารนะครับ พระมีฝนขอบข้างมาด้วยนะครับพระเก่านะครับ น่าเก็บมากเลยนะครับองค์นี้นะ นี่ครับมวลสารเก่าเก็บเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับนี่ครับเก่ามากครับ ดูครับโอ้โห สวยๆเลยครับสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับพี่นะครับ เดี๋ยวผมงงนะครับเดี๋ยวใส่เป็นช่องตารางนี้ไว้นะพี่นะเดี๋ยวใส่เป็นช่องตารางนี้ไว้เดี๋ยวผมงงสลับเบอร์กันอีก ต่อมาองค์ที่สองนะครับนี่ครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับขอบล่างฟันหนูครับนี่ครับ นี่ครับขอบล่างฟันหนูครับนี่ นี่ครับ นี่ครับดูครับ สวยงามมากครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับมีมวลสารนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับดูครับ แตกลายงานะครับองค์นี้ครับ นี่ครับคนโบราณส่วนใหญ่เขาเล่นพระที่แตกลายงานะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับเก่ามากครับองค์นี้ครับ ขอบล่างฟันหนูครับเนี่ยครับ มีเงี้ยงเนี่ยครับ เนื้อหาเก่าดีครับพี่ นะครับ ส่องพระสมเด็จเนี่ยต้องส่องช้าๆนะครับส่องช้าๆค่อยๆพิจารณานะครับ มวลสารนะครับ เนื้อนะครับอายุความเก่านะครับค่อยๆพิจารณากันนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์เดิมเลยครับ นี่ครับองค์ที่สองนะครับสมเด็จขอบล่างฟันหนูนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามเลยครับดูครับ นี่ครับ สวยๆครับอกใหญ่สวยๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมส่องให้ทั้งองค์เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับดูครับมีมวลสารครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับดูครับเนื้อนวลๆสี สวยๆเลยครับดูครับมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเม็ด สีออกใสๆนะครับดูครับ นี่ครับบาง บางท่านเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ครับ เป็นมวลสารนะครับมวลสารหลักเลยครับวัดระฆังนะครับต้อง ต้องมีนะครับแต่ไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มีก็ได้เหมือนกันนะครับพี่ ดูครับ นี่ครับ เก่าๆเนื้อแบบนี้เลยครับพี่องค์ที่สามนะครับ องค์นี้ครับ นะครับออกมาองค์ที่สี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมครับ พระเก่าสวยธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับ เนื้อหาเก่าๆเลยครับ นี่ครับ ดูครับ เป็นเกศบัวตูมนะครับ สวยมากครับ ฐานคมเลยครับพี่ดูครับ นี่ครับองค์นี้ฐานคมครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงเป็นมวลสารหลักนะครับ นี่ครับ พิมพ์ชัดนะครับ เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้ นี่ครับ เป็นมวลสารนะครับ ดูครับ เนื้อเน่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ นี่ครับ องค์ที่ห้าเนี่ยเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ วัดระฆังนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับ ดูมวลสารครับพี่นะครับ สวยครับ องค์นี้ครับ เส้นด้ายนะครับ องค์นี้ นี่ครับ มีโอกาสก็ลองเก็บดูครับพี่พิมพ์เส้นด้ายเนี่ยก็เป็นพิมพ์หลักของวัดระฆังอีกหนึ่งพิมพ์เลยนะครับ ดูครับ มวลสารครับ เม็ดดำเม็ดแดงครับพี่นะครับ เม็ดแดงเนี่ยเป็นเม็ดพระพระซุ้มกอนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ พระสมเด็จโตได้นำกลับมาบทรวมเป็นมวลสารหลักเลยนะครับ นี่ครับดูครับ สวยมากครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นองค์ที่หกพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หกพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ ดูเนื้อครับ เนื้อคล้ายๆกายศาสตร์นะครับ พี่องค์นี้ เนื้อสวยครับ เนื้อแน่นมากครับ มวลสารเยอะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ ครั้งที่หกนะครับ สำหรับรายการใหม่นะครับ กับทางร้านเรานะครับ เป็นรายการคนรักพระสมเด็จนะครับ นี่ครับ จะลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้รับชมพระสมเด็จเก่าๆ เนื้อถึงยุคนะครับ นี่ครับ ถ้าสนใจองค์ไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมดูครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆมีมวลสารนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับเช่าหาบูชาสบายใจครับพี่นะ พระมีมวลสารนะครับ นี่ครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หกนะครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับ องค์ที่เจ็ดนี่เป็นน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พิมพ์คล้ายๆพิมพ์องค์ลุงพุธนะครับผมองค์นี้ นะครับทรงคล้ายๆทรงลุงพุธเลยครับพี่นะครับ นะครับ พวกเส้นฐานอะไรเนี่ยจะบางครับพี่เส้นหัวเข่าเนี่ยนะครับ แล้วก็เกศจะเอียงๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โหแล้วเนื้อจัดด้วยพี่องค์นี้เนื้อตุบตับเลยพี่นะ โอ้โห องค์นี้เนื้อตุบตับเลยพี่ดูครับ นี่ครับ องค์นี้เนื้อตุบตับเลยว่ะพี่ นะครับดูครับ เนื้อออกน้ำตาลอ่อนๆเนื้อตุบตับเขาเรียกเนื้อตุบตับเลยพี่แบบนี้นะ นี่ครับซุ้มใหญ่ล่ำนะครับดูครับโอ้โห นี่ครับดูครับ นี่ครับเนื้อตุบตับเลยพี่องค์นี้นะ ลองดูด้านหน้านะยิ่งดูยิ่งสวยนะครับองค์นี้ครับด้านหน้าเนี่ยครับ ดูพี่ องค์นี้สวยจริงครับพี่นะเส้นบางๆครับเส้นฐานเส้นเส้นแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยครับองค์นี้ครับ เนื้อเนี่ยตุบตับเลยพี่นะครับองค์ที่เจ็ดนะครับผมองค์นี้เป็นองค์ที่เจ็ดนะครับ บูชานะครับ องค์ละแปดร้อยบาทนะครับสามองค์สองพันนะครับพี่นะครับองค์เดียวแปดร้อยครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับองค์นี้นะครับ ทรงเหมือนเป็นพิมพ์เจดีเลยครับพี่นะครับ นี่ องค์นี้ก็เนื้อตุบตับเหมือนกันพี่นะเนื้อจัดจ้านนะครับองค์นี้ นี่ครับเหมือนพิมพ์เจดีเลยนะครับ เข่าตรงนะครับเข่าด้านบนเนี่ยเข่าตรงใหญ่เลยครับพี่ เป็นหมอนเลยนะครับเข่าเนี่ย เนี่ยครับ นี่ครับ เกตคดๆนะครับเกตคดๆเอียงๆโค้งๆนะครับดูครับ นี่ครับพี่ๆท่านไหนชอบองค์ไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่ครับฐานคมมากเลยพี่ พระเนื้อเก่าแก่งเลยครับพี่นะเนื้อถึงยุคเลยนะพี่ นะครับ นี่ครับเนื้อมีหลายโซนนะครับถึงยุคนะครับมีหนึกนุ่มก็มีนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหเนื้อ เนื้อสวยๆนะครับพี่แบบนี้ครับ นี่ครับดูครับ ครับมีรอยฝนมานะครับตั้งแต่เก่าก่อนเลยนะครับ เนื้อสวยๆเลยพี่นะครับองค์นี้ครับ องค์ที่แปดนะครับองค์ที่แปดนะครับต่อมาองค์ที่เก้านะครับเป็นองค์นี้นะครับ นี่เป็นองค์ที่เก้าครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับลงรักนะครับองค์นี้ นี่ครับเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับดูครับ นี่ครับองค์ที่เก้านะครับ นี่ครับมีลงรักมา บางๆครับพี่นะครับ เก่าๆเป็นธรรมชาติเลยครับพี่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับโอ้โหเนื้อจัดจ้านเลยพี่นะครับ เนื้อจัดจ้านเลยพี่นะ นี่ครับ สมเด็จเนื้อจัดๆนะครับองค์นี้ครับ องค์ที่เก้านะครับหมายเลขเก้านะครับ นี่ครับหมายเลขเก้านะครับดูครับ นี่ครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ องค์ที่เก้านะครับองค์นี้ครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับองค์นี้ครับ องค์ที่สิบนี่ก็เหมือนจะเป็นเกศบัวตูมนะพี่นะ นี่ครับเกศบัวตูมครับพี่นะครับองค์ที่สิบนะครับ ดูครับ ดูมวลสารครับพี่นะครับ นี่ครับ เกศบัวตูมนะครับองค์นี้ครับองค์ที่สิบนะครับ นี่ครับเป็นองค์ที่สิบนะครับ ผมอาจจะพูดย้ำหมายเลขนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมลืมนะครับพี่ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบครับองค์นี้ครับ นะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนดูอยู่ครับจดจดหมายเลขไว้เลยครับพี่นะเดี๋ยวลืมนะครับ นะ จดไว้เลยครับได้กี่องค์ครับ จดไว้เลยนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบนะครับองค์นี้ครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด นี่ครับองค์นี้สวยเหมือนกันนะครับ ดูครับ นี่หนานะครับ นี่ครับดูครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับผม เนื้อหาเก่ามากเลยครับดูครับมีมวลสารนะครับ ดูครับ นี่ครับ องค์นี้มีพระยุบตัวลงไปนะครับผม เนื่องจากว่าเม็ดด้านในเนี่ยเป็นเม็ดมวลสารใหญ่นะครับ นี่ครับเกิดเป็นโพรงอากาศนะครับ นี่ครับ ดูครับมวลสารเนื้อเก่าๆเลยครับพี่ นะครับเนื้อเก่าๆเลยครับ นี่ครับ สมเด็จเก่าๆถึงยุคนะพี่นะ ดูครับ สวยๆเลยครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับ นี่เป็นองค์ที่สิบสองนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้มีรอยนะครับ หนอนด้นนะครับ ดูครับ นี่ครับ มีรอยหนอนด้นนะครับ องค์นี้ นี่ครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับ เกศจะโค้งๆมาทางด้านนี้นะครับ ทางมุมนี้นะพี่นะ ดูครับ ลองแบ่ง เนี่ยครับนะ นี่เดี๋ยวลอง นี่ครับ แบ่งผ่าครึ่งอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นี่ อันนี้เหมือนเป็นไม้บรรทัดนะครับเนาะ นี่ ลองแบ่งผ่าครึ่งเนี่ย เกศจะคดมาทางนิ้วชี้ผมด้านนี้นะพี่ ลองดูสังเกตนะ เนี่ย เกศทั้งเกศทั้งตัวพระด้วยนะครับพี่นะ นะครับ แต่ฐานอะไรเนี่ยตรงหมดนะครับ ฐานตรงนะครับ เนี่ยครับ แต่พี่ลองดูดิ เนี่ย เกศคด เป็นที่พิมพ์นะพี่นะ เป็นที่พิมพ์นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ดูครับ ตรงนี้ก็มีลงรักมานะครับ นะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยมองไม่แทบไม่ออกเลยพี่นะ ถ้ากล้องเราแบบ ส่องไม่ลึกจริงๆ เราจะก็จะมองเผินๆเหมือนเป็นคราบพวก คราบ ลาคราบความเก่าอะไรเงี้ยครับพี่นะ แต่ที่จริงแล้วเป็นคราบรักครับพี่ เป็นคราบรักของคนเก่าคนแก่เขา ลงมาครับพี่นะ สมัยก่อนนะครับ เนี่ยเนื้อเก่าๆเลยพี่ เนี่ยดูด้านข้างเลยพี่เนี่ย พวกน้ำรักน้ำ พวกมันก็มีพวกลาด้วยรักด้วยนะครับ ดูครับ เนี่ยมวลสารเนี่ยยุบตัวนะครับ เกิดเป็นหลุมเป็นหลุมอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ นะครับ ดูครับ รอยหนอนด้นนะครับ สวยมากครับ องค์นี้ครับ เป็นองค์ที่ สิบสองครับ ต่อมาองค์ที่สิบ สิบสามนะครับ นี่ครับ องค์ที่สิบสามนะครับ เป็นองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ อันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่ นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ บางขุนพรหมนะครับ โห องค์นี้ก็เนื้อจัดนะครับ นี่ครับ ดูง่ายเลยพี่นะ วัดบางขุนพรหมเนี่ยครับ เนี่ยครับ จะพวกจะขึ้นคราบคล้ายๆคราบฟองเต้าหู้นะครับ แล้วเนื้อก็จะเป็น สีคล้ายๆน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ดูครับเนี่ยเหมือนมีคราบ มีคล้ายๆฟองเต้าหู้ขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์สังคติมีหูนะครับ นี่ครับ โอ้ดูง่ายครับ เนื้อเน่าๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับดูครับนี่ นี่ ขึ้นคราบฟองคล้ายๆคราบฟองเต้าหู้นะครับเป็นคราบกุนะครับพี่นะ คราบกุคราบไข่ขึ้นแบบนี้ครับพี่ดูง่ายมากครับ เนี่ยครับดูครับ บางขุนพรหมชัดเจนเลยพี่ เนี่ยครับดูครับ เนี่ยครับดูครับด้านหลังเนี่ยเห็นไหมพี่ นี่ครับดูครับ อันนี้เป็นพิมพ์สังคติมีหูวัดบางขุนพรหมนะครับ นะ องค์ที่สิบสามนะครับพี่นะ นี่ สองสี่หกแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะครับ นี่ครับ องค์ที่สิบสามนะครับสังคติมีหูนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสี่นะครับ นี่องค์ที่สิบสี่นะครับโอ้โหองค์นี้ครับพี่ องค์นี้ครับพี่โอ้โห สวยมากองค์นี้ครับ มีครบเลยพี่นี่มีรอยหนอนด้นด้วยพี่นี่รอยหนอนด้นเลยพี่ นี่แล้วพี่ดูพิมพ์ดิโอ้โหพิมพ์นี่สวยงดงามจัดเลยว่ะ งดงามมากพี่องค์นี้นะ องค์ที่สิบสี่นะพี่องค์นี้องค์ที่สิบสี่พี่โอ้โหดูดูดู นี่องค์ที่สิบสี่นี่แขนเนี่ยมีแขนเชื่อมกันอย่างนี้ด้วยพี่เนี่ย บางองค์ก็ไม่มีบางองค์ก็มีนะพี่นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยตรงมุมมุมเนี้ยพี่ นี่ครับ แล้วพี่ดูเนื้อดิโอ้โห เนื้อมันจัดเลยวะพี่นะ นะครับเนื้อเก่าเนื้อมันนะครับเขาเรียกว่าเนื้อจัดนะครับพี่นะภาษา คนเล่นพระเนี่ยเขาเรียกพระสมเด็จองค์เนี้ยครับเนื้อจัดมากครับพี่ดูมุมครับมุมฐานเนี่ยพี่ นะครับดูครับนี่ นี่ครับเขาเรียกว่าสมเด็จองค์เนี้ยเนื้อจัดนะครับ เนื้อเก่านะครับ เนี่ยครับเราจะดูมวลสารอะไรเนี่ยมีหมดเลยพี่องค์นี้นะดูดิ ขนาดดูพื้นเนี่ยพี่เนี่ย ดูพื้นด้านในเนี่ย ดูเนื้อจัดมากพี่องค์นี้ครับ บอกได้เลยว่าพระสมเด็จองค์นี้เนื้อจัดจ้านมากครับพี่นะครับแล้วดูด้านข้างนี่พี่ ดูครับโอ้โหเนื้อจัดจริงๆนี่เป็นมวลสารเก่าๆเนี่ย นี่ เนื้อจัดนะพี่นะองค์นี้นะ องค์ที่สิบสี่นะครับ นี่ องค์ที่สิบสี่เนื้อจัด โอ้โห นะครับ เนื้อจัดจริงๆพี่องค์นี้ครับดูแล้วพิมพ์คมด้วยพี่ดูพิมพ์นี่ นี่พี่ดูพิมพ์นี่ เลี่ยมทองนะพี่เนาะองค์นี้เนาะ ใครได้ไปเนาะพี่ นะครับยินดีด้วยพี่องค์นี้ครับเนื้อถึงยุคเลยพี่แบบนี้นะองค์ที่สิบสี่นะครับฟังให้ดีองค์ที่สิบสี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบห้านะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับวันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับดูเนื้อครับพี่ มีเส้นใต้ฐานหนึ่งเส้นนะครับองค์นี้ครับ ซุ้มใหญ่ครับพี่นะซุ้มใหญ่มีมวลสารครับพี่ดูครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆนะครับตามซุ้มเนี่ยครับ เนื้อเน่าๆสีคล้ายๆตุ๊บตับนะพี่นะนี่ครับ เนื้อเน่าๆ แขนใหญ่ล่ำนะครับดูครับ นี่ครับดูครับ สวยงดงามครับพี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับองค์นี้ นี่ครับดูครับ สวยๆเลยครับพี่ นี่นะครับสวยๆครับพี่ นะหมายเลขสิบห้านะครับ รีวิวให้หมดเลยเหรอพี่เอาหมายเลขอีกองค์หนึ่งเนาะวะอีกองค์หนึ่งพอแล้วเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวมันจะนานเกินนะพี่นะเดี๋ยวเรามาอัดคลิปกันใหม่เป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ นะครับองค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับนี่สิบหกก็สวยนะครับพิมพ์ใหญ่ล่ำเลยพี่พิมพ์สวยมากครับองค์นี้ครับ นี่ครับมีเส้นบังคับไอ้ตรงนี้ด้วยครับเนี่ยเป็นเชื่อมแขนตรงนี้ครับ นี่ครับ ดูครับด้านนี้ไม่มีนะครับแต่ส่วนด้านนี้มีนะครับ เหมือน อ่าหัวเข่าด้านซ้ายเนี่ยครับจะสูงกว่านะพี่นะ นะครับเหมือนจะสูงกว่ามิตินะครับเลยเห็นเป็นมุมๆแบบนี้นะครับ ครับเนื้อเก่าๆเลยพี่ นะครับ นะครับเหมาได้นะพี่นะสามองค์สองพันนะพี่สิบหกองค์นะครับ นี่ครับลงตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวนะ นี่ครับดูเนื้อเก่าๆเลยพี่ นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่ดูครับ สวยๆนะครับ นี่ครับดูครับ เนื้อเก่าๆสิบหก องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับเดี๋ยวนับก่อนครับ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า ไม่ลงตัวเดี๋ยวต้องเอาอีกสององค์ถึงจะลงตัวนะพี่ นะครับ สิบหกแล้วครับต่อมาองค์ที่สิบเจ็ดครับองค์นี้ครับ นี่องค์ที่สิบเจ็ดนี้ก็พิมพ์เอียงๆนะครับพี่นะพิมพ์เอียงๆมาทางนิ้วชี้ที่ผมกระดิกอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับดูครับ มีเส้นใต้ฐานหนึ่งเส้นครับพี่คมๆเนื้อเก่าๆพี่ดูครับ นะเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเผื่อมีพี่ๆท่านไหน อยากเหมา ทั้งคลิปเลยก็ได้นะครับพี่นะเพราะว่า เช่าองค์เดียวก็คุ้มนะครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับแต่เนื้อเก่าๆสมเด็จสวยๆนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โห สวยๆนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นองค์ขอบล่างฟันหนูนะพี่นี่ เออนี่ นี่ครับมีลูกค้าเคยบอกผมนะครับ นี่ครับขอบล่างฟันหนูครับองค์นี้ครับดูครับ นี่ขอบล่างฟันหนูครับนี่ ดูง่ายเลยครับองค์นี้ครับ นี่ครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับพี่นะ อ่าต่อมาองค์ที่สิบแปดนะครับองค์ที่สิบแปดเป็นองค์นี้ครับ นี่ครับโอ้โหองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เก่ามากครับองค์นี้ครับอีกหนึ่งองค์เลยครับพี่เนี่ยที่เก่านะ นี่ครับดูครับมีมวลสารครับพี่นะโหสวยมากเลยพี่องค์นี้ ดูครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ นี่ครับดูครับมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงครับเม็ดสีใสๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูด้านหลังนะครับ นี่ครับรอยหนอนด้นก็มีนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบแปดนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวชุดนี้นะครับนะเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันในพระสมเด็จบ้านๆครั้งที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวชุดนี้นะ เนี่ยชุดนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในครั้งที่เจ็ดนะครับพี่นะนี่เดี๋ยวคัดไว้ใน องค์ที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมก่อนเบื้องต้นนะครับ นะครับนี่หรือพี่ๆท่านใดจะ นั่นมาก่อนเลยก็ได้นะครับผมนะนี่เดี๋ยวให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับเนื้อเก่าๆทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับมีเกศบัวตูมีพิมพ์ใหญ่นะครับ มีพิมพ์ใหญ่คล้ายๆอกคุดด้วยนะครับผม มีฐานแซมนะครับ มีเกศชัยโยนะครับดูครับ นี่ครับนี่ฐานแซมสุดท้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ไปชมกันในครั้งที่เจ็ดนะครับพี่นะเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับนี่ครับสำหรับครั้งนี้ก็นี่ครับที่รับชมที่รีวิวมาแล้วนะครับดูครับ นี่ครับ เหมาได้นะครับพี่นะสามองค์ สองพัน บาทนะครับ มี หลาย อ่ามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดนะครับหกชุดนะครับ สองพันนะครับ คูณหก หมื่นสองนะครับพี่นะ หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ พระสิบแปดองค์ครับพี่เนื้อจัดจ้านทุกองค์ครับพี่นะใครจะเหมาเหมาได้เลยครับพี่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับพระสมเด็จครั้งที่หกนี้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ